โตสเกโตวิสตาติอิโตตาวิตาโออิโตวิสตาโอ
ร้องไม่ถูกไม่ต้องร้องครับขอร้อง
ตากิโน
ร้องไม่ถูกไม่ต้องร้อง
เอ้ยไม่เคยดูโตเกียวกูลเหรอวะ
ไม่ มึงเป็นอะไรนะตำรวจใช่ไหม
ผู้ชายกูเป็นตำรวจ
อีกแล้ว แต่ผ้ามึงไม่น่าเป็นตำรวจนะ อ้าว
ไอ้เหี้ยในมือถือมีชิปหลอกวะ
มึงก็นั่งอยู่มึงก็ยืนอยู่ข้างๆกูนี่ไอ้ตำรวจ มาขึ้น
บอกกูโดนกอบ
โอ้โดนก๊อปมึงมานี่
เอ้ยกูต่อยไม่ได้
ทำอะไรหรือเปล่า
มึงต่อยได้ไงวะ
โอ้ยคอมเอาเปรียบกว่าโทรศัพท์อยู่แล้วยุคนี้อ่ะเฮ้ยจังหวะนี้แหละ
ดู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 
ดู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  ตอนนี้ขอแค่ปืนเกมนี้บั๊กบ่อยมากเรื่องปืนจับไม่ติด
หลบไปหลบไปหลบไป
บอกตรงๆครับตอนนี้เซียน เล่นเซียนเหมือนเรียนมา แม่งสบายใจชิบหายเลย กูเพิ่งเข้าเกมมาอยู่ดีแม่งก็เข้ามาในสำนักงานตำรวจได้เลยอ่ะ ไม่ได้แต่ปืนพกอ่ะนี่ได้แต่ปืนพกจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 
อุ้ยอุ้ยเอื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยช่วยกูช่วยกูช่วยกู
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 หยิบขี้ข้ากูยังลำบาก
ช่วยกู
โอ้โอ้แดดหลับกูไปกูหนี
ไปเจอถาวน้ำถาวกูน้ำถาวกูน้ำถาวกูน้ำ
เฮ้ยโปขี้ลงกันมาโปขี้ลงกันมาโปขี้ลงกันมา
โอ้ ปาปาหนีหนี
บอกตามตรงนะ โปในเซิร์ฟนี้มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วบอกตรงๆไง
ดงแคร์
มึงขี่รถเข้ามาแบบสบายๆเลย
กูบอกตามตรงนะ ถ้ามึงจะเล่นแบบนี้มึงเล่นเจลเบรกเลยอ่ะ
มึงเล่นได้ไหม
ได้
แล้วเราจะทำอะไรในนั้น
เดิน ขี่รถแหกคุก พี่เจอ
ไปล้างโจรเถอะไมเคิลเฮ้ย มันฆ่าเรากูโดดลงไป
รีกระสุน
โดดลงไปไมเคิลโด
รีกระสุนเนี่ย
ดลงมามึงโดดลงมา ถ้ามึงไม่โดดมันยิงเราได้อ่ะ
รีกระสุนยังไงวะ
กด R
วิ่งวิ่งวิ่ง
ลีกระสุนกด R ไมเคิล เดี๋ยวกูเป็นตำรวจมาจับมึงแม่งเลยโอ้ยที่ใหม่อีกทีกูเป็นโจรเหมือนเดิมมาดีแล้ว
ไม่โดนด้วยเฮีย ไม่ทำไมยิงไม่เข้าวะสักยันต์เหรอ
เฮ้ยตำรวจมึงมีแค่หนึ่งคนนะเป็นแบบนี้ไม่ได้ละ แบบนี้ พี่ต้องกู้ประเทศชาติ ตำรวจคงจะอยู่ไม่ได้
ดงแชร์
ต้องให้พี่จัดการละ
อ้าวไอ้เฮียไปแล้ว
ต้องให้พี่จัดการแล้วพวกโจรพวกนี้ เดี๋ยวพี่เก็บให้หมดเลยยกเว้นไอ้ปูเนี่ยมันขี่รถเข้ามาในกสนกูได้เนี่ย
กูอะไรวะกูก็ต้องไปเป็นอีกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมาเป็นก็ <laughs> กูจะฆ่ามึงยังไงล่ะ แตกหนึ่งไปไอ้โง่ ฮะ
เฮ้ย
ฆ่าคน
ช็อตเลย
อย่าไม่ก็อย่ายิงมัน อย่ายิงมัน
กูจะเอากุญแจมือ
มันใช้โปมันใช้โป
ฟิสิกส์ไอ้เหี้ย
ไม่เดียวกูตาย โอ้ยยิงไปมั่วรั่วไปหมด
ทุกคน
มึงยิงได้
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
มึงกล้าเดินผ่านมึงกล้าเดิน
อะไรไม่ขึ้น
มันมีอะไรทั้งนั้นเลยอะ ไอ้เหี้ย
เอ้ย
หมัดเดียวเลยเออ
ไม่ใช่แค่หมัดเดียวมึงกับเม็ดเดียวเลย บอกตรงๆนี่เป็นเรื่องทำ มึงว่างขนาดเล่นโปรแบบลีเรื่อยๆขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าว
รถคันกลางนะอย่าเพิ่งเข้ารถคันกลาง
กูอยู่
รอ
ไม่ทันไม่ทันแล้ว โอเคกูออกมาละ
ไม่ทันนะเหี้ยเลย
เขียวๆนี่กูอยู่นี่ไม่เจอ
ข้ามเห็นอยู่ครับไปละ
อ้าว
แปะ
สวัสดี วันที่คุณและเพื่อนของคุณมีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำรวจทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่แถวนี้ของป่าจากการซะ
เราต้องเอาจัดการเลยเหรอ
เฝ้าดูรายการที่มีประโยชน์ในป่าเฝ้าดูของที่มีประโยชน์รายการ
กูรอร่มอย่างเดียว มันปล่อยให้เราค้นหาบอกกู
คุณรออะไรอยู่มันจะเป็นคืนก่อนที่คุณจะรู้
รอให้มึงปลดอันนี้ เจอแต่ความอ้างว้าง
นั่งหันหลังและผ่อนคลายเล่าเรื่องอยู่หน้ากองไฟซะ
อ๋อกู setting ผิดนี่เอง ไมเคิล กูลืมว่าถ้ำไปทางไหน
วัด
เราเข้าไปในเต็นท์ดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าเต็นท์ไหนจะรอดกูลืม เต็นท์ไหนรอดครับเต็นท์นี้รอดหรือเปล่าถ้าหมายความว่ากลับมาที่เดิม
วิ่ง เอ้ยปิดเต้นปิดเต้นปิดเต้น เออรอดแล้ว
ไมเคิลโอ้กูมีคำถามเราเลือกถูกเต็นท์ไหมจะมีเต็นท์หนึ่งที่พังนะ
กูรู้
งั้นก็ตามมีตามเกิดแล้วกันนะเราอะ
เดี๋ยวค่อย
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวค่อยคัดทิ้งก็ได้ อ้าวอยู่ดีอ้าว
ไมเคิล เราเลือกเต็นท์ผิดมายังไมเคิล ตามนี้เลยคนเยอะดี
มาแล้ว
นี่แหละเที่ยวบินนี้จะได้มีตัวรอดตีนเยอะหน่อย 11D
คืออะไร
11D กูอยู่ไหนอ่ะ มึงทำที่นั่งอย่างนี้อ่ะกูไม่ถนัดดู
10G โอ้
โอ้กาสกาย
มึงทำสีโคตรเหี้ยเลย
มึงทำสกายเลยนะ 11D กู โอ้โห คนมึงจูได้ประมาณ20 คนแต่มึงเอาซะเยอะ
เออ ช่วยหาตัวจีดิ
อะไร
หาตัวจีเจอไหม
เจอแต่ E กับ D ตัว G มีแต่ตัว G มีแต่ตัว C กับ D ที่กูเห็นเนี่ย ใครแอดกูมาวะ
เออใครแอดลงมาวะหัวกลมๆไหมอะ
ไมเคิล
โอ้ไม่ใช่นี่หัวเหลี่ยมๆวัด
กูเพิ่งเปิดเสียงเมื่อกูเพิ่งรู้ว่ากูลืม เปิดเสียงแล้วพอกูเปิดเสียงมาปั๊บเสียงเพลงเข้าเลย
ไม่มาไอ้กายมันนอนแล้วเฮียดึกขนาดนี้ เด็กอนามัยเฮีย
เรื่องมึงกูนั่งที่แล้วนะเหลือแค่มึงอะยืนอยู่คนเดียว มึงไปนั่งที่ดิเฮ้ยเขาก็บอกมึงอยู่
ล้อก็ได้กูมึงก็รู้ว่าตัวจีมันหายากอะ โอ้ โอ้ กิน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 
มันไม่ช่วยมันไม่ช่วย
ฟีเจอร์ ฟื้นคืนชีพ30เลยฟีเจอร์ออกไอ้เหี้ย เอาอะไรมากวะ
ครั้งนี้มึงอย่าตายนะกูก็ตายไม่ได้กูมีแค่20 Robux ละเพิ่งซื้อแมปมันนั้นไปลาก่อนนะครับคุณผู้หญิง มึงนั่งแบบนั่งอันนี้ไม่ได้ครับ โอ้สวัสดี กูได้แค่นี้แหละกูได้แค่นี้แหละ
ฮัลโหล ฮัลโหลแล้วอะไรต่อวะ ฟีเจอร์มึงก็ไปขึ้นซับตอนตัดต่อก็ได้เหี้ยี
ฟ กิช อันแรกผมอ่านไม่ออกนะครับว่ามัน double E มันแปลว่าสระอะไร
ก็สระอีอะแหละ เดี๋ยวมันอีก็สระอี
ไปเรียกไอ้กายมา
ฟรีดไอ้เหี้ยล่ามแปลภาษาแล้ว
สภาพมึงอยู่ไม่รอดหรอก
ล่ามแปล เอ้ย ขยับกำลังทำมาม่าอยู่
เอาล่ะ อยู่ไฟก็ดับเป็นครั้งที่สอง อ้าว
โอ้ my god
มึงไปหน้าต่างอีกบานกูก็ดูอีกบาน
นั่นมันอะไรนะ ผู้หญิง
โอ้ my god โอ้พระเจ้าตัวเหี้ยเลย
คุณบังผม
ว้าวว้าววิ่งหนีอีกแล้วครับครั้งนี้อย่าตายนะมึงอะ กูไม่ตายหรอกเพราะกูตึงพอตัวโอ้ยชิบหายละ มันมาสปอนหลังกูเลย
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
วิ่งเลยครับวิ่งมาหาคนอื่นเลยครับสภาพกู พวกพี่มานั่งอะไรอยู่ด้านหลังเขาก็ตกใจ แม่ยังยิ้มสบายเฉ่มเลยนะครับคุณพี่ชายเทพไทยหรือเปล่าครับ ตากล้อง
วิ่ง
ตากล้องตายมึงต้องออกแต่ถ้ามึงตายตากล้องกูจะไม่ออก
ทำไมวะ
เฮ้ยมึงมาสปอนตรงนี้เลยโอ้โหเพื่อนกูน่าจะโดนเต็มๆเลยหัวกัน
มึงจะเล่นโซโล่เหรอ มึงเห็นคุณผู้หญิงที่อยู่ข้างบนปะ
อันนั้นเข้าฉลาดไง
เขาขึ้นได้ไงวะ
กดเปิดแล้วก็เหยียบตรงบ่อไว้กัน แล้วมึงต้องกัดจังหวะดีๆมึงก็ต้องกัดจังหวะดีๆ
มึงโชว์ดูดิ
มึงกด S แล้วก็ W กดกระโดดอะ โอเคไม่ได้กูเดินชิวยังอะไม่เหมือนมึงเลยอะ
เฮ้ยไอ้สัตว์แม่ง
มึงละกลัวละกายจะตายหัวตายโหงแล้ว
มึงอะไรมากวะมือถือก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น
ไอ้ละปีเสโอเคน่าจะตายจังหวะนี้ละมันนะหัวทิ่มพื้นหนึ่งทีนั่งได้หรือเปล่านั่งได้หรือเปล่านั่งได้หรือเปล่า นั่ง
ตัวอะไรวะ
มันหนีไปด้านหลังแล้วเอ้ยเกือบตายแต่ยังไม่ตายเกือบดับแต่กลับมาได้เราต้องไปไหน
หาของน้ำของน้ำ
โอ้ทุกนาทีมีห้องน้ำใส่ห่วงอันนี้เลยครับพร้อมโดดครับพร้อมโดดครับโอเคเตรียมตัว3
ใส่ไอ้
2 1โดดร่มเลย กูจะลงหอนาฬิกาว่ะ
ประตู ประตูอยู่ไหนเหี้ย แถวนี้มีปืนเหรอวะ
ใช่กูจะลงหอนาฬิกา
มึงคิดว่ามึงแม่นขนาดนั้นเลยเหรอระวังโดน
สบายสบายอู้
AW ได้สัส
เฮ้ยมันน้ำแม่ง
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เบคอนกูเกือบตายกูก็เกือบตาย เฮ้ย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 
โอ้วิ่งตาม ตืดตืดตืดโอ้
มึงเกรียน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 คนอื่นเขาขึ้นไม่ทัน
ชาร์กไบ กดกระโดดรัวๆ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 กระโดด
เบคอนกูจะตายยังวะ เบคอนกูเป็นเศษด้านหลังวะ
ฉลามน้ำจืดไอ้เหี้ย
นี่มึงน้ำจืดเลย
เฮ้ยน้ำจืดมึงครูไม่เคยสอนมึงเหรอน้ำจืดคือ90%ของโลกไอ้เหี้ย
โอเค ครูก็ไม่น่าจะสอนมึงมาเลยอันนี้ก็แปลไม่ได้ไม่รู้ด้วยซ้ำให้เข้าให้หาไม้หรือหาอะไร เราตามน้ำเข้าไปนะ
ถ้าให้กูเดาเกาะ ถ้าให้กูเดาเกาะทุกคน มีกรงเนี้ย
ใช่กงเลยขังตรงนี้แหละหาอะไรไม่ใช่ฟู้ดไม่ใช่อาหารแต่หาอะไร เฮ้ยกูเจออะไรบางอย่าง
กูเจอผลไม้
กูยังจะวิ่งไปถึงท่อนไม้ นี่ไง
อ๋อกูรู้แล้ว
นี่ไงเราเจอท่อนไม้แล้วกูคนเจอนะ อันนี้กูเจอเอง
ต้นไม้เท่าบ้านนี่อ่ะ ฟิเจอร์มึงดูนี่ดิ
มึงถ้ามึงเอาท่อนไม้นี้ไปวัดไม่ถึงบ้านกูตบปากนะ
มีอะไร เนี่ยวิ่งดิรออะไร
อะไรอ่ะยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวจะมี
UH
ขึ้นที่สูงก่อน ไม่เคยดูสารคดีเหรอ
มองตรงๆกูมองไม่เห็นอะไร กูเห็นแต่ชื่อพวกมึงอะไรคืออะไรอะไรใหญ่เอ้ยฝนกด โอ้เพื่อนกูอีกคนนึงเกือบตาย อ้าว อยู่ในถ้ำโอ้โน่
กูไม่
มาไอ้มึงแตกอีกแล้วไมเคิล
อะไรวะคืออะไร
ช่างแม่งปลากว่าก่อนค่อยคุยเรื่องนี้กัน ปลากว่ารีรอไม่ได้ละ แม่งสูงชิบหาย โอเคพี่รอดละเยอะเกมนี้สมจริงมากอยู่กูอยู่ในถ้ำมันก็โผล่ไปที่อื่นคนเหลือแค่นี้
เหลือสามคนถ้วนเนี่ย
คนเหลือแค่นี้ก็ว่าไม่จบ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปเจอบอสไฟอีกไอ้เหี้ย
ตกตายเกือบหมด
ตัดฉากเหี้ย
มันก็ตัดฉากไปมาอีกแล้วอะ น้ำทะเลยังกัดกูไหม ไม่ใช่น้ำทะเลแม่งกูมองผิด ทางลงน้ำทะเล โอ้โนลันลัน
ตึงตึง
นี่เอาจากภูเขาก่อนจะหมดเวลาให้กูไปไหน หนีจากเขาวงกตก่อนที่จะหมดเวลา
ไอ้สัส
เสียงมึงดีมากอ่ะ
ยังไงวะ
เมื่อกี้เสียงมึงแบบแตกๆเลยคือปีศาจมึงก็จะ
ฮัลโหลไม่เชื่อ
อ๋อเขาวงกตอยู่ด้านล่างกูได้ยินอยู่
ไม่เชื่อ
แล้วหนึ่งไมเคิลตากล้องยังไม่ตายเกมยังดำเนินต่อ แต่กูลงทางในเขาวงกตช่วยกูด้วย พอเลิกเหลือกูคนเดียวตายหมดอีก สำหรับวันนี้ กูว่าพอแค่นี้เถอะนะ